สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีแฟนคลับของ Pasta Racing นะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมการรีวิวชุดแต่งของตัว MU-X คันสีบรอนซ์เงินที่อยู่ตรงหน้าเรานี่นะครับผม กับชุดแต่งที่บอกว่า โคตรหล่อแล้วก็หล่อมากๆนะครับคันนี้เราจะใส่ด้วยชุดแต่งของตัว Vazooma X รอบคันนะครับแล้วก็เสริมด้วยตัวคิ้วล้อนะครับผมที่แบบเนียนมากๆนะครับแล้วก็มีตัวคาดเอวเข้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับ แฟนคลับชมมุมด้านหลังนะครับตอนนี้ก็บรรยากาศนะครับก็น่าจะ ใกล้ค่ำแล้วนะครับแสงก็ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังนี่แบบโคตรหล่อเลยนะครับ ส่วนด้านหน้ามันจะย้อนแสงนิดนึงนะคันนี้ผมจะเน้นตัวด้านหลังให้แฟนคลับนะครับเราเข้ามาดูกันใกล้ๆนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวสเกิร์ตหลังนะครับสีตามตัวรถตัด two-tone ด้วยสีดำด้านนะครับแล้วก็มีตัวตัดสีบรอนซ์อยู่ตรงกลางนะครับเสริมความแข็งแกร่ง ตัวนี้จะเป็นตัวท่อนะครับผม นี้จะเป็นสี บรอนซ์เงิน ตัวนี้ตัวจะเป็นตัวครอบไฟตัดหมอกนะครับ ด้านหลังนะครับ ครอบตัวทับทิมอย่างหล่อนะครับตัวเซ็นเซอร์ยังสามารถทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ แบบนี้เลย ชิ้นต่อไปเรามาด้วยตัวคาดเอวของมาซาโต้นะครับที่หล่อมากๆดูไม่เลอะเทอะนะครับของ ค่ายนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวมุมด้านหลังแล้วก็เรายังสามารถเสริมตัวคิ้วล้อนะครับ คิ้วล้อแบบนี้นะครับเป็นสีดำเงานะครับ ใส่แล้วลงตัวมากๆนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว ครอบบันไดแบบซ่อนร่องนะครับสามารถขึ้นลงได้ปกติเลยนะครับแฟนคลับใส่ไปแล้วไม่ต้องกังวลนะครับขึ้นลงสบาย ส่วนนี้จะเป็นตัวมุมด้านหน้าของตัว Vazooma X นะครับ เป็นสีตามตัวรถตัดโทนด้วยสีดำด้านนะครับแล้วก็ตรงกลางก็จะมีการ เล่นลายเส้นที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวงานลิขสิทธิ์แท้นะครับ Vazooma นะครับแล้วก็จะมีเพจสีแดงนะครับเสริมความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับ ด้านหน้านี่จะย้อนแสงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูประมาณนี้นะครับ ตอนนี้รถก็ค่อนข้างจอดเยอะนะครับ ด้านหน้าจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ประมาณนี้นะครับ แฟนคลับของพัตตานะครับในโซนของกรุงเทพปริมณฑลนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่มาติดให้ลูกค้าที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ลูกค้าในโซนกรุงเทพปริมณฑลจะเข้าไป ใช้บริการที่รังสิตลำลูกกาก็ได้นะครับหรือท่านใดไม่สะดวกนะครับ ก็ เรียกพัตตาให้บริการที่บ้านได้เลยนะครับแล้วก็จะมีโซนจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะครับ เราปิดด้วยตัวมุมด้านหลังแบบนี้นะครับ ท่านใดนะครับใช้ตัว MU-X ชมใหม่ล่าสุดอยู่นะครับ ต้องการข้อมูลในการแต่งรถสไตล์นี้นะครับหล่อๆแบบนี้นะครับ สามารถทักเข้ามาปรึกษาพัตตาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้กับการแต่งรถคันนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ